สวัสดียามเช้า ทุกคนทุกท่าน วันนี้เหนื่อยมากครับ อุ้ย น้ำท่วมครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ นี่ฮะ หมดเลยครับ ตกตั้งแต่ตีสอง ยันตีสี่ ไม่มีเหลือ เครื่องก็พัง มอไซค์แช่น้ำเลย เทศบาลก็ไม่ยอมมาทำ โอ้ ตายตาย นี่ขนาดยังไม่เข้าหน้าฝนนะเนี่ยท่วมมาขนาดนี้ ถ้าหน้าฝนก็ พอดีอะ ในบ้านผมก็หมดเลยครับ น้ำ เดินมีแต่น้ำเลย เฉอะแฉะเละเทะหมด โอ้ย มีแต่น้ำ เครื่องลองรอซ่อมเครื่อง น้ำเข้าหมดฮะในบ้านเนี่ย ไม่มีเหลือ ดูที่ถุนบ้านผมเนี่ยนะครับ มีแต่น้ำ รอเข้ามาซ่อมเครื่อง นี่วิทย์มั่งนะฮะ วิทย์ตั้งแต่ตีห้า ยังไม่แห้ง เครื่องพังก่อน ท่อมันขาด ไม่รู้วันนี้แห้งไม่แห้งดีเก็บถ่านทันนะ งั้นแย่ผม แค่นี้ก็ วิทย์แย่แล้ว ใครเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยววันนี้ถ่าย เลขเด็ดนะวันนี้วันที่หนึ่ง เดี๋ยวทำอะไรเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว ลงคลิปให้ดูนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ สั้นๆ น้ำท่วม โอเคนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ